ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของเรานั้นมีชื่อของกษัตริย์ นักรบ และผู้ชายอีกมากมายที่ถูกจารึกไว้ให้โลกได้จดจำ แต่ในเงามืดของกาลและเวลานั้น ยังมีผู้หญิงอีกมากมายที่เคยเปลี่ยนโลกและกำหนดโชคชะตาของประเทศ และแม้แต่จะสร้างอารยธรรมขึ้นมา แต่ทว่าเธอพวกนี้นั้นถูกกลับลบและหลงลืม หรือแม้กระทั่งถูกจงใจให้ทำลายหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้เล่าทุกมุมโลกจะพาคุณไปรู้จักกับผู้หญิงในประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ 1. ไฮปาเทียแห่งอเล็กซานเดรีย เรื่องราวของไฮปาเทียแห่งอเล็กซานเดรียนั้นเกิดขึ้นราวประมาณคศ 350 ถึง 370 ในเมืองอเล็กซานเดรียในอียิปต์ ในยุคที่ยังได้รับการปกครองโดยโรมัน เธอนั้นเป็นลูกสาวของทีโอนแห่งอเล็กซานเดรีย นักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ชื่อดัง ไฮปาเทียนั้นเติบโตขึ้นมาท่ามกลางวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และความรู้ ตั้งแต่ยังเป็นสาว ไฮปาเทียนั้นมีชื่อเสียงในฐานะนักคณิตศาสตร์ นักปรัชญา และครูที่มีผู้หลงใหลมาฟังเกี่ยวกับการบรรยายของเธอ ไฮปาเทียนั้นเธอเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และนีโอพลาโตนิส ปรัชญาที่ผสมเข้าไปกับแนวคิดของเพโตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิญญาณ ในยุคที่ผู้หญิงนั้นแทบไม่มีบทบาทในเรื่องของวงวิชาการ แต่ไฮปาเทียนั้นไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง แต่ยังได้รับความเคารพจากนักวิชาการ นักการเมืองหลายคน และผลงานของไฮปาเทียนั้น แม้ว่าหลายผลงานนั้นจะหายสาบสูญไปตามกาลเวลา แต่ชื่อของเธอนั้นมีส่วนในการพัฒนาเครื่องมือดาราศาสตร์ เช่น แอสโตรเลบ และงานปรับปรุงตำราเลขาคณิต เช่น The Chronicles of the Pioneer และโศกนาฏกรรมของยุคไฮปาเทียนั้น ในช่วงยุคที่ศาสนาคริสต์เริ่มมีอำนาจเหนือเมืองอเล็กซานเดรีย เกิดความขัดแย้งทางศาสนาและการเมือง ทวีความรุนแรงมากขึ้น ไฮปาเทียในฐานะนักวิชาการนอกศาสนา และเป็นที่ปรึกษานักการเมือง จึงกลายเป็นเหยื่อ ในปีคศ 415 กลุ่มของคริสเตียนที่หัวรุนแรงได้ดักทำร้ายเธอ และทำร้ายเธออย่างโหดเหี้ยมกลางเมือง และว่ากันว่าเธอนั้นถูกลากออกจากรถ ลากไปที่โบสถ์และถูกสังหาร การเสียชีวิตของไฮปาเทียนั้น ถือได้เป็นสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดของโลกโบราณ ที่เคารพเหตุผล วิทยาศาสตร์ และความรู้เสรี ไฮปาเทียในสายตาโลกปัจจุบัน วันนี้เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้พลีชีพเพื่อวิทยาศาสตร์ และสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพทางปัญญา อีกทั้งเธอนั้นยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสือ งานวิจัย และภาพยนตร์ ที่บอกเล่าเรื่องราวของเธอสู่คนรุ่นต่อไป 2. Sojourner Truth คุณเคยรู้จักผู้หญิงผิวดำคนหนึ่งที่เคยยืนท่ามกลางในยุคทาสแล้วตะโกนว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงหรอ และนี่คือเรื่องราวของ Sojourner Truth ผู้หญิงที่เปลี่ยนโลกด้วยเสียงของเธอ Sojourner Truth นั้นเกิดในปี 1797 ในนิวยอร์ก และมีชื่อเดิมว่า อิซาเบลลา บอมฟรี ชีวิตของเธอนั้นเริ่มเกิดมาเป็นทาสและถูกขายต่อหลายครั้งหลายครั้ง และถูกทารุณกรรมอย่างหนัก อีกทั้งพูดสั้นๆได้เลยว่าตั้งแต่เธอเกิดมานั้น เธอรู้จักแต่คำว่าความทรมาน แต่เธอนั้นก็ยังไม่เคยที่จะยอมแพ้กับเส้นทางของเธอ ในช่วงปี 1826 เธอนั้นได้หนีออกจากการเป็นทาสพร้อมกับลูกสาว และยื่นฟ้องเจ้าของทาสเพื่อทวงลูกชายกลับคืนมา เธอนั้นเป็นหญิงผิวดำคนแรกที่ชนะคดีต่อศาลต่อคนผิวขาวในอเมริกา และจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอนั้นมีชื่อเสียงก็คือ การที่เธอนั้นเปลี่ยนชื่อเป็น Sojourner Truth ที่แปลว่าผู้เดินทางเพื่อความจริง และเธอนั้นเริ่มเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อบรรยายการต่อต้านทาสและรณรงค์เพื่อสิทธิและสตรี ประเด็นที่สำคัญนั้น เธอไม่เพียงแต่สู้เรื่องความเป็นไท แต่ยังสู้เพื่อความเท่าเทียมของผู้หญิงด้วยกันทั้งหมดทั้งโลก และในปี 1851 การขึ้นเวทีของเธอในการประชุมสตรีที่รัฐโอไฮโอ พูดในสุนทรบทอย่างโด่งดังว่า Ain't I a woman? นี่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหรอ เนื้อหาเหล่านี้นั้นมันทะลวงจิตใจผู้คนที่ได้รับฟัง และเธอได้ท้าทายความคิดเหยียดสีผิว และเกี่ยวกับเรื่องราวของการกดขี่ของผู้หญิงในเวลาเดียวกัน การต่อสู้ของเธอเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้จบลงกระทั่งการเสียชีวิตในปี 1883 แล้วเธอนั้นได้ทิ้งแรงบันดาลใจให้กับขบวนการสิทธิมนุษยชนในรุ่นหลัง และยังถูกยกย่องถึงทุกวันนี้ เธอไม่ได้แค่พูดเพื่อให้คนรุ่นหลังนั้น แต่พูดเพื่อคนรุ่นเราและคนรุ่นต่อๆไป อเมเลีย เอฮาร์ตนั้น เธอเกิดในปี 1897 ที่รัฐแคนซัสในประเทศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เกิดมานั้นเธอมีความฝันแตกต่างจากผู้หญิงในยุคนั้น เธอนั้นอยากที่จะบินขึ้นไปบนฟ้า และไม่ใช่แค่นั่งทำการบ้านอย่างเดียว ในปี 1920 อเมเลีย เอฮาร์ตนั้นได้มีโอกาสได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกเพียงแค่ 10 นาทีบนฟ้า และเธอนั้นได้ตัดสินใจว่าฉันจะต้องบินให้ได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็ได้ทุ่มเททำงานสารพัดสิ่งเพื่อที่จะเก็บเงินเรียนขับเครื่องบิน ในปี 1928 อเมเลีย เอฮาร์ตนั้นกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้ในฐานะผู้โดยสาร ต่อมาในปี 1932 เธอได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนั่นก็คือ การบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกคนเดียว และเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกที่ทำได้สำเร็จ อเมเลีย เอฮาร์ตนั้นกลายเป็นไอดอลและไอคอนแห่งความรัก ความกล้าหาญและเสรีภาพของสตรี และภารกิจสุดท้ายที่เธอนั้นได้หายสาบสูญไปนั่นก็คือในปี 1937 ที่อเมรี เอฮาร์ตนั้นได้วางแผนบินรอบโลกกับนักบินผู้ช่วย ในระหว่างทางที่ใกล้ถึงเกาะฮาวแลนด์ในมหาสมุทรแปซิฟิก เธอได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือว่าน้ำมันใกล้หมดแล้ว แล้วหลังจากนั้นมาเธอและเครื่องบินก็หายสาบสูญไปตลอดกาล และการค้นพบครั้งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่มันไม่ได้พบร่องรอยอย่างชัดเจน และมรดกของอเมเลีย เอฮาร์ตนั้น เธอได้ทิ้งไว้ แม้กระทั่งเธอได้หายไปอย่างลึกลับ แต่เธอนั้นยังคงทิ้งตำนานของความกล้าหาญและเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่สามารถท้าทายขีดจำกัดของสังคม 4. ฟาโรห์ฮาฟเซซุตในอารยธรรมอียิปต์โบราณนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่กลายเป็นฟาโรห์และได้ถูกลบหายไปจากประวัติศาสตร์ เธอคนนั้นคือฮาฟเซซุตราชินีที่ถูกลืม เธอนั้นเป็นธิดาของฟาโรห์ทุสโมสที่1และแต่งงานกับทุสโมสที่2และเธอนั้นเริ่มจากการเป็นราชินีและขึ้นสู่ฟาโรห์ได้อย่างไร และทำไมฟาโรห์จึงกลายเป็นผู้หญิง เรื่องเล่านี้นั้นเกิดขึ้นในการครองราชย์แทนทุสโมสที่3ลูกเลี้ยงที่ยังเด็ก และได้บอกเล่าเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ฮาฟเซซุตนั้นได้ใช้ คือในการอ้างเทพอามูนเธอนั้นได้อ้างเกี่ยวกับเทพอามูนนั้น เลือกให้เธอนั้นเป็นฟาโรห์หญิงคนแรก เธอได้ใส่ชุดฟาโรห์ใส่เคราจำลอง เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของเธอนั้นเป็นการปกครองเหมือนกับผู้ชาย ในรัชสมัยของเธอนั้นได้เล่าว่าเธอนั้นปกครองอย่างสงบ และสร้างประเทศให้รุ่งเรืองเกี่ยวกับการค้าดินแดน และการก่อสร้างวัดเรียอนุสรณ์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ และในยุคนั้นถือว่าอียิปต์นั้นมีความมั่งคั่งมากที่สุดในยุคของเธอ หลังจากการเสียชีวิตของฮาฟเซซุตนั้นได้ถูกลบไปจากจารึกและรูปปั้นถูกทำลาย ทฤษฎีได้อธิบายว่าทุสมุสที่3นั้นต้องการลบผู้ปกครองที่เป็นผู้หญิงเพื่อให้ลำดับราชวงศ์นั้นได้ถูกต้อง ศาสนิกบางกลุ่มนั้นไม่ยอมรับการมีฟาโรห์ที่เป็นผู้หญิง หรืออาจจะแค่ต้องการล้างภาพในช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ให้เนียนมากขึ้น 5. โอลิมเปียแห่งมาซิโดเนีย เรื่องราวนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 375 ปีก่อนคริสตศักราช เกิดที่อีพีรุส เป็นธิดาของราชวงศ์โมโลซอส ชื่อเดิมของเธอนั้นชื่อไมตาลิส และต่อมาในปีคศ 357 ก่อนคริสตศักราช เธอนั้นได้แต่งงานกับพระเจ้าฟิลิปที่ 2 แห่งมาซิโดเนีย เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของฟิลิปที่โอลิมเปียเกม และหลังจากนั้นเธอได้ให้กำเนิดอเล็กซานเดรีย ซึ่งต่อมานั้นพวกเราได้รู้จักในนามของอเล็กซานเดอร์มหาราช ตำนานที่เล่าว่าโอลิมเปียสนั้นเชื่อว่าอเล็กซานเดรียคือบุตรของเทพซุส ไม่ใช่เพียงแต่มนุษย์ธรรมดา แต่นี่คือลูกของเทพเจ้า และต่อมาในช่วงประมาณปี 337 ก่อนคริสตศักราชนั้น ฟิลิปที่ 2 ได้หย่าร้างกับโอลิมเปียส และได้แต่งงานใหม่กับคลีโอพัตรายูริดีซี ซึ่งเป็นหญิงสาวที่มาจากมาซิโดเนียเหมือนกัน โอลิมเปียสได้ถูกเนรเทศ และถูกส่งตัวไปยังอีพิรุส ฟิลิปที่ 2 นั้นได้ลอบสังหารการแต่งงานของลูกสาว และมีทฤษฎีที่เล่าว่าการตายของเขานั้นเกี่ยวข้องกับโอลิมเปียส และอเล็กซานเดอร์มหาราชนั้นได้ขึ้นครองบัลลังก์มาซิโดเนีย ด้วยการสนับสนุนอย่างลับๆจากโอลิมเปียส และระหว่างช่วงที่อเล็กซานเดรียได้ทำสงครามพิชิตเปอร์เซียนั้น ซึ่งอยู่ประมาณราวปี 334 ถึงหรือ 323 ก่อนคริสตศักราช โอลิมเปียสนั้นมีบทบาทสำคัญต่อในพระราชสำนัก รักษาอำนาจบ้านเมืองในมาซิโดเนีย อีกทั้งเธอนั้นยังสนับสนุนต่อชนกลุ่มชั้นนำที่ภักดีต่อราชวงศ์ อเล็กซานเดรียได้เสียชีวิตที่บาบิโลนในขณะที่มีอายุ 32 ปี และหลังจากนั้นมาได้เกิดความวุ่นวายเกี่ยวกับการสืบราชบัลลังก์ ไม่มีผู้ที่สืบทอดที่เข้มแข็ง โอลิมเปียสนั้นได้ต่อสู้เพื่อปกครองสิทธิ์ของอเล็กซานเดอร์ที่ 4 ซึ่งเป็นหลานชายของเธอ ต่อมาโอลิมเปียสนั้นได้ยึดครองมาซิโดเนียได้สำเร็จ แต่สร้างศัตรูมากมายจากการประหารชีวิตฝ่ายตรงข้าม และโอลิมเปียสนั้นเธอได้ถูกประหารชีวิตอย่างเหี้ยมโหดในปี 1316 ก่อนคริสตศักราช และนั่นถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดอำนาจของราชวงศ์อาเกียสในมาซิโดเนีย